ก็มาส่องรถนะครับบชพปนะครับ หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ไปดูรถบชพปหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถที่การรถไฟนะครับได้รับมอบมาจาก เจ อาร์ นะครับ เจ อาร์ West นะครับ อดีตรถโดยสารที่ใช้ใช้งานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้ว ไทยก็เอามาดัดแปลงนะครับ โดยบจปหนึ่งหนึ่งหนึ่งคันนี้นะครับก็ดัดแปลงเป็น รถนำเที่ยวนะครับ อย่างรอบนี้ก็พ่วงไปกับรถเที่ยวขบวนเขื่อนป่าสักนะครับขบวนเก้าสองหนึ่ง ก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินครามนะครับชุด เอส อาร์ ที สีโทนเดียวกับ เอส อาร์ ที Prestige นะครับ เป็นลักษณะของรถนั่ง คล้ายรถนั่งชั้นสองปรับอากาศนะครับ แต่จะถูกจัดเป็นรถจัดเฉพาะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันสักหน่อยครับ แอบส่องห้องน้ำกันเลยนะครับ
โอเคครับผู้โดยสารครับครับสวัสดีครับ นั่งตามตั๋วโดยสารท่านนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการไปนั่งกับเพื่อนหรือกับญาติให้เจรจาแลกเปลี่ยนกันกับผู้โดยสารด้วยกันเองนะครับหัวหน้าชุดไม่มีอำนาจในการย้ายที่นั่งให้เพราะนั้นให้เจรจาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับ
ปลั๊กให้ชาร์จอยู่ด้านหน้านะฮะ แอร์เย็นนะครับเบาะดูสวยงามน่านั่งนะฮะ เรามาใช้บริการกันได้นะครับจะพ่วงไปกับขบวนรถนำเที่ยวพิเศษต่างๆอย่างรอบนี้นะครับไปกับรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับ ให้บริการถึงอยู่ถึงช่วงเดือนมกรานะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงต้นกุมภาเลยหรือเปล่า ตอนนี้มีให้บริการอยู่
เก้าสอง ใช่ไหม
เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสิบ
มีถาด วางแก้ววางอาหารนะครับ เป็นรถที่อยากให้มีเยอะๆนะฮะ ปรับเองก็ตรงนี้ครับ ดึงแล้วก็จะโยกเบาะได้ครับ
เก้าสามเก้าสี่ อันนี้นี่นี่